อุ้ยเทียเอ้ยจังหยาดว่ะจังหยาดเคยเล่นมาแล้วอะแต่ดีสุดอะครับจังหยาดอะแต่กูไม่มี unique จังหยาดนะมันให้ตัวจังหยาดมาปะเนี่ยไม่ให้กงสุดก็ขวาครับซีเลสช่วยบอยซุยอะมีบริการคนหนึ่งไม่มีบุยแบบเราบุยก็ได้เอ้ยมีคนหยิบเอ็มเบมเคมเทคนะอ้าวแคทบอยหยิบมาเหรอเดี๋ยวพี่ดูน่าจะแคทบอยมั้งที่พี่ดู
ใช่อ๋อแต่มีคนหยิบซ้ำจริง ใช่ไม่ใช่มีคนหยิบซ้ำจริง
อ๋อมีชาเลนมีเคมเทคมีแค่นั้นนะมั้ง
NaKaMa.
ไอ้เชี่ยตีกันนานจังวะเนี่ยอ๋อเจอบริการก็ไปตีไม่ตายดิ มันหยิบเอ็มเบมบริการมา
ก็พี่บอกไปเลยมีพี่บูเซอร์ผมเชมเทคมีเชมเทคอีกคนหนึ่งแล้วก็มีบอดี้การ์ดคนหนึ่งเชี่ยมีตีแทง
แคทบอยมี อีลาวปะ
ไม่มีมีทาริก <laughs> อุ้ยทาริกแสงดีด้วย
เพราะว่าทหารรับจ้างพี่ขาดคนหนึ่ง
โอ้ยเอาอะไรไปสู้ไม่เจอตัวซ้ำกันเลยพี่
ที่มี2ดาว Twitch ตัวเดียว
ไม่มีใครสักตัวผมเจอเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาช่วยกูขอช้าก่อนโอเคเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแพ้3ดาวติดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ผมอะผมแพ้นานมากผมแพ้เร็วมากเลยรอบ
ทาริวอ่ะทาริวอ่ะไม่รู้เคมเทคอีกปะ
เชมเทคใช้กันอะไรนะ
ไอ้แจนเบลมั้งใช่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 แจนเบล
สองดาวสักตัวได้ไหมเขามาสองดาวได้ปะขอแค่นั้นเลยขอแค่นั้นจริงๆ
เขามาเคมเทคอ่ะ
เขามามันแบก
BF กับล็อต
เจอพี่เอาอาราอีลาว
เดี๋ยว BF กับล็อตอย่าเพิ่งเผื่อพี่เจออีลาวเธอนี้ไงไม่เจอว่ะส่งมาดิ
ล็อต เอาปะ
อีลาวอีในวันนั้นน่ะเหมือนไอ้เฮียปื้มมาตอนนี้ลูปเดียวกันเลยเอ้าเธอนี่นะผมลืมอัพเลเวลนี่หว่ามันโจแล้วโคดูไปโจแล้วเหมจักแล้เลยโจแล้วเมจักแล้ผมลืมอัพเวลตาเมื่อกี้นี่หว่ามันผม5ช้า
บริการเจอใจแอนรีเคิร์ฟ
อ้าวแล้ววอลวิก2ดาวตรงนี้
ใจแอนรีเคิร์ฟใจแอนรีเคิร์ฟ
ใจแอนคืออะไร
เลือดอะเลือดเลือด
<laughs> รีเคิร์ฟรีเคิร์ฟ
ใจแอนคืออะไร เชี่ยให้ปวดหัวเลยว่ะ
ที่ชอบแกล้งโนบิตะมั้ง
<laughs> นึกอยู่
พี่เล่น TFT เยอะกว่าผมมีใจแอนคืออะไรวะ
แอนคืออะไร อย่าฟ้องโดเรมอนแม่งเลย
<laughs> พวกโดเรมอนแม่ง อุ้ยสีทอง2อันนี้นะครับได้แหละชิ้นส่วนไอเทม1ชิ้นตอนนี้เราระเบิดไปเนี่ยครับบอย
น่าจะใช่
ไม่มีภาพ
ไม่พลาดดิไม่สองดาวสักตัวเจออย่างละสองตัวสองตัวทุกตัวเลย
เฮ้ยวอลวิกมาอีก2ตัววะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มืดแล้วกลับบ้านนอน
ได้อยู่มาผมโอเคแล้วเก่งแล้วเก่งอยู่แหละ
อะไรนะกะละมังอะไรนะไม่มีภาพพี่ก็สร้างสิไม่คุณต้องบอกไม่มีภาพก็ต้องวาดสิ
ไม่ก็สร้างเอาดีภาพอะ
ต้องสร้าง เออไม่มีภาพก็ต้อง
อ๋อ ผมไม่ได้นึกถึงเวสร้างภาพเลยไอสัตว์ทิโมเทสดีเทสมันได้อยู่นี้แล้วไอควายชาเลนเจอร์มันเลือกมันเป็นคนชาเลนเจอร์เลือกระเบิดดิรออะไรอ่ะ
ไง
ครับ
ดีแล้วที่เขาที่พี่ไม่นึกถึงเวแบบสร้างภาพเพราะเดี๋ยวมันจะมีแชทบอกว่าผมอะชอบทำเว้ยเชื่อผมปะ
เขาไปเอาวอลวิกปะ
เฮดบอยวอลวิกไหมไม่แล้วกันเดี๋ยวก็เจออ่ะผมเอาเป็นเทคอยู่แล้วอ่ะ
แพ้มึง
เป็นติดไว้เฉยว่า
โดนกูไอสัตว์ 5% ด็อกเตอร์หมุนโดเฮ้ยทำไมทหารรับจ้างกู4อ่ะกูลงอะไรเกินเนี่ยอ๋อลงควินเกินนี่ <laughs> ต้องเอาโอเลน่าลง 5% เราเจอ2ตัวโอเลน่ากับด็อกเตอร์มุนโดเอาว่าแคทบุยมาช่วยว่ะแต่ผมชนะอยู่แล้วไม่เป็นไร เฮ้ย mercenary ตรงนี้ผู้เล่นมาอีกแล้วหล่อเฮียเนี่ย
พี่ด่าผมอีกแล้วเหรอ
ใช่ดาบมันหักตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ฮะอะไรวะน่ะ
ทหารรับห้างจ้าตรงนี้เอ้ยห้างห้าอะไรนะ
ทางจ้าคืออะไรวะ
ห่างรับจ้างห่างห้างจ้าอะไรวะ
<laughs> ทหารฮับห้างจ้าตรงนี้นะครับฮับห้างด้วยนะห้างจ้า <laughs> Let's go สบายมาช่วยเร็วๆหน่อยเฮียหนึ่งดาวทุกตัวเลยสัสน่ารักปะ
โอ้ นี่อันนี้คือผมซื้อตัวที่ <laughs> ดูดิมีสองตัวมอซาสองตัวแซกสองตัวเค้กมาสองตัว
ไอ้เฮียบอร์ดแคทบอยผมแม่งขยะเหมือนผมเลยว่ะ โน2 ดาวอ่ะ
มันสองดาวทุกมันสักสองตัวทุกอันเลย
นี่เนี่ยคนนี้เขา2 ดาวเนี่ยเขามีใคร2 ดาวเขามีซิงค์2 ดาวเขามีวาย2 ดาวเฮ้ยเขาได้เคมเทคระเบิดคนแคทบอยคนเนี้ย
ผมก็มีไอ้เหี้ยมึงก๊อปกู
น่าเหรอ
มึงดูโชแกตกูระเบิดทีตัวแตกแน่สัตว์ลองโชแกตเลือด 4,000ก่อน
มันมีเคมเทคระเบิดไอ้ซัส
บูม
ไม่มาช่วยอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันพี่ไทย
โอ้โหมาปั้นพี่เนี่ยพี่เดือดๆเลยพี่เอาต้านเวทโชแกตเอาปะเนี่ยหรือเอาโชแกตเลย
หมอโชอ่ะ ผมอยากได้โชแกต
อ่ะงั้นพี่เอาวาวิกต้านเวทเหมือนกันเราคุยกันได้ครับบอยเราคุยกันได้
เออคุยกันมานานมากๆเลย
<laughs> แล้วไม่แก้ด้วยนะ
เยอะ
ฮะ
แล้วไม่แก้ด้วยนะ เฮียคุยกันมานานมากๆคืออะไรวะ
ไม่ก็บอกว่าพูดพอ
คุยไงคุยโถ
เอ้ยแล้วมีคนทหารรับจ้างห้าเหมือนกูไอ้สัส
กูนึกว่าพี่เห็นนานแล้วน่ะ
ไม่เห็น
เห็นมาเล่นแก๊งแพงแบกอยู่มั้งเชี่ยมาแล้วว่ะเวล7เวล7เลยป่ะไอ้เชี่ยกูตังหมดเวล7เลยป่ะไม่ไหวแล้วว่ะ
พี่เดี๋ยวพี่7 4-1แล้วก็ต้องโลให้แข็งแรงให้นั่นแหละตอนนี้คือแบบเหมือนเป็นโปลิโออะ
ใช่ สภาพไม่ต่างกันเลยพี่ตอนนี้
<laughs> สภาพแบบกินข้าวไม่เยอะครับกินข้าวไม่เยอะแล้วแบบแขนขาลีบอะ
โบริโอกับจูเลียสนะ โบริโอแอนจูเลียส
อันนั้นโรมิโอครับ เป็นไง
ใช่ได้ใช่ได้นึกว่าพี่ไม่รู้เนี่ยไอ้นึกว่าพี่จะไม่แก้ให้ผมเนี่ย
แก้ดีโดนบัมซีซีแล้ว
เอาดิระเบิดแข่งกันใครจะชนะเอาดิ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 ใครระเบิดแรงกว่าชนะเอาดิ
เข้ามาช่วยเร็ว
โอ้ยยังผมเจอตี้เดียวกันเนี่ยโคตรเสียเวลาเลย
แพ้แกว่ะเอ้ยแต่พี่ได้ในโกเฮล
ลิซันดา
in your chest ไม่เป็นไรอย่าให้กูชนะแค่นั้นแหละพวกมึงอะอย่าให้กูชนะ
โอ้ย
นี่ไง2 ดาวแล้วไง นี่ไง
ไม่เล่นนะ
มันทหาร5มันต้องชนะรัวๆครับไม่จำเป็นจะต้องแพ้ทหาร5นี่อยู่ที่ดวงในการทอยเต่าของเรานะเพราะว่ามันเพิ่มดวงเอ้ยมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพิ่มดวงดิเนี่ย
เพิ่มโชคเพิ่มโชค
ทอยจะได้โชคที่ดีขึ้นก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์โชคดีเหรอพ่อหนุ่มเหรอ
เพิ่มโชค มันเล่นบอดี้การ์ดเหมือนผมเมื่อกี้เลยว่ะ
บริการคาตาไงแต่ตีไม่เข้าเลย
เออแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกาลิโอบ้าง
อ้าวแล้วปลดล็อกตรงนี้แล้วคนนี้เลเวล5ไม่มีตังค์อ้าวแล้วเล่น mercenary อ้าวมายังไงกันนะครับ
โอ้แล้วมันตุ้ม
มายังไงกันนะครับไอ้พวกเล่น mercenary แล้วไม่มีตังค์นะครับคอมเขาให้ตังค์เหรอมันไม่มีตังค์วะเฮียกูไม่เข้าใจ
เอาตังค์ไปใช้ดิพี่ไม่ใช้ตังค์เหรอ
เฮียแสนดีว่ะรอบนี้
พี่เจโซแกตซื้อมาให้ด้วยได้ถ้า
ทำไมตัวเดียวก็เอาอะตอนนี้
เอา
เอาไปทำอะไรแค่ตัวเดียว
มันมีคนแย่งเล่นอยู่เว้ย
อ๋อให้ซื้อฝากไว้นะทหาร5เล่นชนะได้กว่าแพ้ใช่ไหมครับถ้าถามส่วนตัวผมทหารเฮียอะไรก็ชนะหมดอะ
ยังไงก็เอา ชนะก็ได้ชนะก็ได้ชนะก็ดีไม่เลือดไม่เสียเลือดไงแต่ถ้าแพ้ก็คือเสียเลือด
เขาบอกเล่นแบบนักลงทุนครับของพี่เล่นแบบนักออม
<laughs> นักลงทุน
<laughs> ไง
ผมไม่ชอบคำนี้เลยวะ
ชาวแชทพี่บียอนปะ
คำขั้นแบบกั้นบางๆอยู่นะระหว่างนักลงทุนกับนักพนัน
แต่ได้อยู่ถ้าเวพูดอย่างนั้นมันก็ถูกแหละ
ต้องแยกให้ถูกนะว่าเขาเป็นนักลงทุนหรือนักพนัน
คุณพนันกับผมว่าเราเบาว่าเขาเป็นนักลงทุนได้ปะอันเนี้ยมุกนี้ได้ปะ
ลงข้างผมลงข้างพี่แคทบอย50อะไรวะรับประทานอาหารสัตว์
เฮ้ยสัตว์บิ๊กแข้งเป็นนักเรียนไอ้เหี้ยแม่ง
ที่อะไรนะ
double hook ไอ้ควาย
อ๋อมันมีเพิ่มมานา 80% ใช่ไหม
90ดิแผ่นเนี้ย buff มา
อ๋อเหรอ
แล้ว double hook อะไรอะพอดีใครมาช่วยโอเคแค่บอลมาช่วย
เออทีโมอะไรทีโมอะไรไปดิครับ
รอดพี่รอดแม่ง hook ควินไปตัวหนึ่งสักพัก MF กูไปอีกตัวหนึ่ง what the fuck แม่งไป2ตัวเฉยแล้ว 1% ยูมิตรงนี้
อะไรวะน่ะ
แหละพี่ก็เป็นดวงดีแล้วเหรอ
Please call me ผู้เล่น
ไม่พี่แค่ดวงดีพี่อย่าบอกว่าตัวเองพี่แค่ดวงดี
โอเค
เกิดขึ้นกันได้แบบปกติ
อยากได้ไอ้นั่นไงแต่
แต่ถ้าเกิดดวงดีกว่านี้นะโชว์ กอดเอ้ยไทม์เคนอะดวงดีกว่านี้
ผมบอกเลยว่าจังหวะนี้ฮะโชแกตคิวเลือดเยอะมากๆครับ
เอาหวันนอนแคทบอยมาช่วยผมป่ะพี่เจอโชแคทตัวเดียวเนี่ยผมเล่นแบบเดิมอะเพราะว่าเลือดเราน้อยนะ
ผมไม่ได้ หรือผมไม่เล่นโชแกตเออว่ะไม่ต้องเล่นโชแกตก็ได้ว่ะเล่นเชมเทค9เอาดิ
ลาน่าเวล8 อะ เฮ้ยพี่เจออีกแล้วเคมเทคระเบิดมันให้วายเป็นตัวระเบิดว่ะไหนว่าของลิซันดาแม่งเดือดจังวะ
ผมไม่รู้อ่ะผมอยากจะถอยพวกนั้นให้โชแกตตายคนแรกอย่างเลยแล้วก็ตู้มอ่ะตายทั้งตีอะไร
ของลิซันดามันเดือดเกิน ไอ้แต่เราออกคนแรกนี่แล้วก็วิดนตรีตรงนี้อ้าวมีจิงกูก็ชนะอีกอะก็วิดนตรีอะ
ชนะด้วย โชแกตเลือด 4,000 แล้วพี่
อ้าวเราออกคนแรกแคทบอยจับตาดูตัว5 บาท2ตัวในกระดานเป็นเจสว่ะ
ยูมิ หยิบอะไรดีวะ
ผมหยิบยูมีแล้วใส่ในโกเฮลอะไหลเลยนะ
หรอไหลยิงหรอ
เฮ้ยซีซี50 วิเคยเล่นมาเนี่ยผมใส่คุมไหมวะถ้าเกิดยูมี2ดาวตรง
อ๋อ
เราจะได้5คลื่นแล้วเราจะได้ damage จากนิดยูมีนิดหน่อย
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมเล่นอะไรแล้ว
ได้ไรครับ
เหมือนวิกเตอร์แบกเนี่ย
ละ 1โลตรงนี้ 5% ไม่ได้เลย
แกงแพง2 ดาวไหมได้อะไรได้ดิ
ก็ได้จิตพี่ก็ได้แข็งแพงกันนะบ่าวเมื่อกี้ก็ 5% อยากได้ยูมิ
ชอระเบิดบูมได้มันสุดเลย
เฮ้ยโชแกะตัวเบลเลอร์เลย
ฮะ
โชแกะตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยอย่าตายเร็วเร็วเร็วตายเร็วโอเค
ทันปะวะ โอเคทัน เอามันก็มาเหมือนกันวะเอามานิดเดียวเอง โอ้โหแพ้วะแม่งมาเพียบเลย
อ๋อมันมามัน
อุ้ย what the fuck ได้นี่เหรอเคมเทคใช่ไหม
อุ้ย
ผมต้องเอาบุยเซอร์ครับเพราะว่า Enchanter ไม่ช่วยบุยเซอร์ครับ
อ๋อนึกว่าได้จริงมันได้ของดีกว่าผมอีก
ยูมีบุยเซอร์ไม่คุ้มเด็เดี๋ยวให้ควินมากันแล้วกันนะ บุยเซอร์6ว่ะบอกว่าบุยเซอร์6เมื่อกี้พี่ได้บุยเซอร์ได้
ใช่
Enchanter แล้วเสร็จได้ Challenger อีกอันหนึ่งนะควายเอา
ผมได้ระเบิด
Challenger มันให้กูไหม
ผมได้ระเบิดแยกล่างแล้วก็ไฮเอ็นแต่ผมก็คิดอยู่ว่า
เชี่ย double ระเบิดอ่ะ
อยากรู้อะเลือดโชแกตกู 3,900 อะดูนี่จะระเบิดเท่าไหร่
ให้ยูมีครับเลือดเยอะแล้วฮิวแรงมันฮิวแรงตามเลือดเหรอ
มันฮิวแหละฮะ
ยูมีมันฮิวด้วยเหรอวะอ๋อ
มันโล่ต้องใช้คำว่าโล่
มันโล่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตามโล่ของยูมิ 60% ตามเลือดของยูมิ 60% โล่อะ
ตามเลือดของยูมิด้วยเหรอ
ใช่
เออว่ะคุ้มว่ะน่าแต่ที่ผมคิดไว้ใส่ควินเพราะว่าเหมือนแบบไม่รู้จะเอาเดี๋ยวไอเปลี่ยนบุยเซอร์นะไม่น่าได้ใช้
เอาดี
แค่บอยในกล่องสมบัติพี่มี รีบมาช่วยหน่อย
เฮ้ยไปโชแกตไประเบิดเลยไปพีชีพหน่อยแล้วโชแกตพีชีพมาหน่อย
มีทูมโชแกตพี่มีทูมอีกอันนึง
โชแกตพีชีพหน่อย บู
ชนะปะเฮ้ยชนะเฉยตั้งแต่หมดกระดานเดี๋ยวทำไมชนะ
ไม่โชแกตผมระเบิดตายไม่พี่ตัวพี่ตายหมดแล้วไงเหลือตัวผมเมื่อกี้ที่มันระเบิดตาย
พี่ได้ทูมพี่ได้ทูมแค่ว่ามาช่วยแงะทูมพี่เจอทำเค้นแล้วแล้วขายทูมตรงนี้ครับอะไรวะเนี่ยมีเคมเทคเอ้ยเอานี่ดีกว่าเจ้าหน้าที่
เกมเทคอะเกมเทค
ไม่ เจ้าหน้าที่ดีกว่า
อ๋อ
ทำเค้นมาแล้วว่ะน้องๆทำเค้นแทนมีเราอีกครับพี่มีโชแกต2ดาวพี่ไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะถ้าเกิดขาดก็มาบอก
เออพี่ผมมีของขวัญให้
จริงอีกแล้วอ่ะกูว่าใช่เย็ดเค
ไม่ใช่
ยูมิว่ะยูมวยหัวขี้ว่ะ
ผมอยากได้กาลิโอเลยเจโรไม่ได้ยังโรเล่นเก้าเชนเทคยังเทคโนเคมี9ไม่ได้
ได้อะไรนะเหลืออะไรวะเหลือควิกซิลเวอร์ควิกซิลเวอร์ให้ใครวะน่ะไอคนนี้ถังเบลเลอร์เลย9 stack ถังแม่งอ้วนพีจัดเลยวะเอาไป10 stack เพิ่ม stack ให้เพิ่ม stack ให้เดี๋ยวนะมันถ้าแม่งชนะนี่พลิกเลยนะน่ะไอ10 stack กว่าเนี่ย
โอเคผีชีพปูม
แคทบอกไอ้ล่างสุดอะทหารรับจ้าง5ถ้ามันชนะมันแบบ มันเอาเรื่องเลยนะ
ไม่รู้ว่าผมระเบิดเวลาอุ้ยวิกเตอร์มาเฉย
เอาว่า5%เหรอ
เออ
เอาเราขึ้นมาบนสุดแล้วไอ้สัตว์แค่บอยไม่ผสมของดีวะแค่บอยเอาอะไรจากพี่ปะพี่มีเหลือควิกซิลเวอร์พี่รู้จะให้ใครละฝากเซนหน้าไปครับ
ไม่รอ
เดี๋ยวเราขึ้น9นะ60กว่าบาทมันถึกทน6อ่ะก็น่าจะยื้อๆอยู่อ่ะ MF เลือดเท่าไหร่ MF เลือด 1,500 ครับ
โอ้ย
เฮ้ยใครสาเวล8 2ดาวคุยอะไรทีโมดีเฮดไอควายพี่ผมได้คอมและไอ8ใครสา2ดาวขออนุญาตด่า
ป้า เนี่ยเอ้ยเอาโชแกตไปตายยังไงก่อนดีวะพี่โชแกตออกซีซีล็อตไป
ตายก่อนไม่ได้ตายก่อนไง
ซีซีออกซีซีล็อตไม่ก็ยืนหน้าสุดคนเดียวไปเลยเนี่ยให้มันโดนล้อม
โชแกตขาดตัวเดียวนี่แคทบอยพี่มี2ดาวตัวหนึ่งถ้าครบแล้วบอกเลือดยังพอจ่ายอยู่ครับมีคนเวล8ใครสา2ดาวครับพี่ก็อยู่มี2ดาวถือว่าเท่ากัน
อย่างเงี้ยปะ ผมว่าโลเลยดีกว่า
<laughs> โอเคโอเค
พี่เจอวิกเตอร์บ้างปะ
ไม่เจอพี่ยังไม่ได้โลเลยพี่จะรอขึ้น9แล้วเนี่ย
พี่ขึ้น9ไปก็ได้ผมโลไป8แล้วกันเพราะว่า
พี่ต้องจัดขึ้น9 ป้อนอาหารไม่ป้อนครับแต่ไปที่ชนะไม่ป้อนครับเปลืองตังครับไอสัตว์ไอ้นี่ตายแล้วนะเนี่ยเพนกวินเลือด2เนี่ย
ผมคงไม่เล่นเทคโน 9 อ่ะ
ไอ้ไม่ตายเดี๋ยวเลือดแดงไอคนนั้นถังระเบิดยังขอดูก่อนโอ้โหถังโคตรใหญ่สัตว์11 stack
เชื่อล้นในนั่นแล้วอ่ะ
11 stack
แล้วซีเอ้ยอุ้ยเอ้ยซีซีล็อตเยอะน่าสนใจ
แล้วซีล็อตที่อะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
เยอะไม่ผมอยากได้อยู่เว้ยผมจะให้ไอโชแกตถอนเว้ยโชแกตระเบิดเมื่อไหร่อ่ะมึงเตรียมตัวไปสวรรค์กันได้เลยโดนกูไอ้เหี้ย
ผมกลัวคนนี้มากเลยอ่ะมันเอมัน3ดาวด้วยผมกลัวเขาชนะแล้วมันแบบ
ล้อมโชแกตเมื่อไหร่นะ
รอ แปลงร่างอะครับ
ไม่แต่เพื่อนเขาแพ้ก็จบอยู่ดี
เออว่ะ
นั่นคือปัญหาแล้ววิกเตอร์2ดาว
เมื่อ8แล้วนะ
ใช่อะไรวะกูโลหาโชแกตขอร้องโชแกตกูไปไหน
อู้เจสอะ เจสกาเลโอพี่9แล้วนะเดี๋ยวผมปลดล็อกเขาเองอย่าไปปลดล็อก อย่าไปปลดล็อกปล่อยมันไปงั้นแหละ
ปล่อยให้เขามีความสุขอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> ปล่อยให้เขาดูถังแล้วเขาก็ตายไปซะก็ถ้าข้างล่างนั่นไงเขากากบาทไปแล้วกูกำลังจะบอกถ้ากากบาท1คนก็คือจบแล้ว แต่เขากากบาทไปแล้ว
โชแกตระเบิดระเบิดระเบิดหน่อยโชแกตระเบิดหน่อยปู โอ้ยเหลือใครไอ้
แคทบอยบิ๊กแข้งมันเป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้ง Arcanist คุยอะไรวะเนี่ย
ทีโม่มันใครสา2 ดาวสู้ยังไงวะ
แม่ง2ดาวเดี๋ยวก็แปดเลยสัสวิกเตอร์2ดาวแล้วใช่ไหมแคทบอยพี่ไม่ซื้อแล้วนะ
มัน 2 ดาวใช่ใช่ผมว่าผมขาย เทคโนเคมีมาเชื่อต้องเวล9เพื่อลงเทคโนเคมี7ผมต้อง9ว่ะพี่ผมไม่อะไรแล้วนะต้อง9เพราะว่าผมจะไม่เล่นกายพันธุ์แล้ว ลงไซออนแทนน่าจะคุ้มกว่า แต่ก็อยากได้โชว์พี่ส่งได้2 อันใช่เอ้ยพี่ส่งโชแกนมาเลย ได้เลยรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าเจอกูไอ้สัตว์ลืมไปว่ามีในโกฮิล เดี๋ยวขาย
ที่เงียบที่ไม่ใช่อะไรนะกูเปลี่ยนคอมอยู่
ซื้อไซออนแทนซื้อไซออนได้ปะไซออนผมขาด
ที่เงียบคือกูนั่งเปลี่ยนคอมอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะพี่ได้จริงแล้ว
ดูแล้ว ผมมีเนโกเฮลใส่โชแกตได้พี่รอบหน้าผมถึงจะโชแกต3 ดาว
อ๋อแค่บอยกำลังมา เหลือใครสาตัวเดียวอะ
โยโยโยใครสาอะไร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 เอามาดิ
นี่โดนล็อกขา นี่ไง เฮียบิ๊กแข้งมาอีกอ๋อมันคู่ไอ้คนนี้นี่หว่า
เอ้ยดูวิกเตอร์ยิงโอ้โห
อุ้ยวิกเตอร์ไล่มาแล้ว
โอ้โชโอ้ย
อุ้ยชนะว่ะ
มาดิมาดิพี่แบกอยู่แล้วโชแกตอะ มาแล้วครับบอสของเฮ้ยเชื่อไม่น่าใส่ของวิกเตอร์เลย
บั๊กของเกมเหรอ
เชื่อไม่น่าใส่ของวิกเตอร์เลย
ถึกทนผมขาดคนหนึ่งนี่หว่า
ผมใส่ไอ้นี่ไง ไม่มังกรผมได้หมัดคีเว้ยพี่แล้ววิกเตอร์ผมใส่ของมันไปหมดแล้วไงใส่ให้ยื้อเพราะมัน2
อ๋อเดี๋ยวเอาจินออก
ดาวเลยรีบใส่ดีกว่า
ผมต้องเอาจินออกนะครับเพื่อเอาถึกทน6ไม่งั้นไม่แวลู
ถูกแล้วครบแล้วผมทำอะไรไม่ได้ต้องอัพเวล อัพได้เลยอัพได้เลยครับ ปึ๊บ NaKaMa อ่ะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ผมมีของให้พี่
วันมอฟักกิ้งจิงให้อะไรมาเนี่ย
ผมให้ใส่
เย็ดเค
ทำเก็บ
เจส2ดาวว่ะ
ผมเนี่ยแหละจะแบกพี่เอง Let's go
พี่ขาดจริงตัวเดียวอะ
ไซออน3 ดาวแล้วกันถ้าหาได้
ไม่ว่าจะแบกพี่ไรพี่ถึกทน6แต่กูถึกทน6เจ๊เป็นถึกทนด้วยมาเดสัตว์
พี่งั้นเราเหมือนเราตี้ยื้อกันเองอ่ะใครมาช่วยก่อนก็
มาเดมึงก็มาเด
โอ้มันมาช่วยก่อนอ่ะพี่
นี่ไง
ก็มาเด
โชแกะกูไม่ตายสักทีไว้ <laughs> โชแกะกู
ยังไงชนะ
โอ้พี่ชีพพี่ดู
มา อุ้ยจริงตาย
เฮ้ยทีโม่ทีโม่ทีโม่ฆ่ามัน
อยู่มีล็อกขาอยู่เหลือเจส
อมไปแล้วพี่อมไปแล้วสวยไอเทมเป็นของผม
ไอเทมกู
พี่ขอผมขอว่าเหอะผมขอเหอะ
วองม็อกอาร์เมอร์แบนชีคอแล้วก็ตีฟกบ
แบนชีคอ มาดีครับพี่ มีมุนโดสักตัวให้ผมไหม
อ้าวไม่มีแล้ว2ดาวขึ้นมาโน่นนั้น
และมุนโดกับไซออนเหรอมานี่ดิฮะฮะฮะ
มึงเก่งมากเหรอมึงโดนจริง2ดาวมึงเก่งมากเหรอ
เก่งมากเลยมันดีดิ
มันนี่ดิมันนี่ดิ
เออ
มานี่ดิหยุดตบออทุกคนไปเปิดเอาตีครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวลอง
เฮ้ยไอตีนี้มันเคยชนะผมมันเคยชนะผม
โอ้ยโชแกตคนนี้ โชแกตคนนี้ไม่3 ดาวแล้วไงครับ
มันเคยชนะผมจำได้
ทีเดียว
ไป อันนี้มันคู่ทีโมนี่หว่ามานี่ดิมานี่ดิ มาโยเนะอะไร
ไม่ผมเจอคู่กัน
เฮ้ยพี่สู้ไม่ได้เหรอ
เอาแล้ว NaKaMa มานี่ดิ
What the fuck ตีโยเนะไม่ตายอ่ะ แต่รักกำลังจะตาย
ไปอยู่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 
คนมั่วดูไม่รู้เรื่องเลยนะ
มาแล้วยอ
เชี่ยอะไรไม่รู้ดูไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
พีชีพพีชีพหน่อยพีชีพหน่อยชัดแกตพีชีพหน่อยพีชีพหน่อยช็อกแกตพีชีพหน่อย
ทำ ใครชนะวะเนี่ย
โบไปทัน
เชี่ยเราแพ้
เฮียโชแกตต้องได้ระเบิดเอาที่สองแล้วดีกว่า
ไม่เราแพ
ใจแอน้ ใจแอนฟอร์เซนฮาร์ดชาลิตออฟพาวเวอร์
เปิดโฟเซนฮาร์ด
มีบุนโดตัวหนึ่งปะครับ
ไม่มีครับ
เออผมไม่เคยเห็นคอมซูล่าแบก
เชี่ยพี่สู้ลักตี้ลักไม่ได้อะถ้ามันฆ่าช้าจังวะจริงกูเนี่ย โอ้เจ๊ยืนหลังแทนแล้วเอา damage เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
จริงๆน่าเอาใจแอนมามากกว่าวะโอ้ทีโมมันมีบวกช่องนี่หว่าเฮียแม่ง10 ตัว หายแล้ว ตึมจิงโดดลงไป
เอาดิ เอาดิ
จิงบาซูก้าบาซูก้าบาซูก้า ผมสู้ทีโมได้สบายเลยแต่ผมสู้ตี้โยเน่ไม่ได้อะ พี่กำลังมาช่วย
แต่ผมสู้ได้นะ
อ่ะเหรอ
เออผมยื้อได้ผมยื้อเหลือเนี่ยเหลือแค่รักตัวเดียวเองผมเหลือแค่รักตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สู้โยเน่ไม่ได้อะ ไอ้ลักอะสบายเพราะว่าทำเค้นมันต้านเวทไงมันก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ
ไม่ผมไอเขาตีโชแกตผมไม่ตายพี่แล้วโดนวิกเตอร์ skill ตายรัวๆเลยคือวิกเตอร์ผมจะไม่ตาย นั่นคือข้อดีของผมเพราะว่าแถวหน้าไม่ยื้อได้นานมาก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนายกาลิโอชาเลนเจอร์พี่เอาทันเดน
ผมอยากได้ไซออน
มึงโดนกูล็อกขามึงมานี่ดิมึงโดนกูล็อกขาเจ้าหน้าที่สี่จะล็อกขาพวกมึง
ปฏิ ปฏิอะไรเอ่ยใส่ผมคืออะไรวะพี่เจอกาลิโอซื้อผมด้วยนะ
มีตัวนึงเนี่ย
ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนผมอยากได้3 ดาวผมขาด2 ตัว3เอ๊ะผมขาด3 ตัว3 ดาว
ฮะกาลิโอนะ
ไม่ใช่ไซออน
เมื่อกี้มึงพูดกาลิโอ
พูดผิดโทษ
ก็งงว่าเดี๋ยวกาลิโอ3 ดาวคืออะไรวะ
ไซออนไซออนมุนโดกูนี่1 ดาวตลอดกาลละนานเถิด
ผมว่าเจ๊มาหลังมาเพิ่มเอาเป็นตัว damage อีกตัวนะจันหน้าซันไฟเนี่ยใส่แม่งเลยเฮ้ยมันสุ่มปล่อยแม่งสุ่มไปแล้วจันหน้านี่ก็ใส่วันโดไป โดนล็อกขาไป
เฮ้ยฆ่าทีโม่ฆ่าโชแกตให้หน่อยดิอยากระเบิดตัวเองว่ะ
ที่อยู่นี้มันดูดเลือดจากอะไรวะอ๋อ
skill มันไง skill มัน
ไม่จริงแม่งยิงไม่ตายเว้ยแล้วมันเสียเวลายิงโยเนะดูดิ
อ๋อผมสู้ทีโม่ยากเพราะว่าไอ้ skill
เฮ้ยได้แล้วชนะละ เอาเราชนะคู่โอ้โถ easy easy easy
โดนระเบิดตายเอามุนโด2 ดาวเฉย
แล้ว item เพิ่มแบบ non-stop ปู่ใช่ป่ะมี item เหลือป่ะ
ไม่เหลือแล้วครับ2 ตัวขาดแล้ว2 ตัว
ไม่มีตังค์ซื้อได้หาไดออนเอ้ยไม่เอามุนโดว่ามีตัวหนึ่งอะ
มุนโดได้แหละครับ2 ดาวแล้วครับทีโม่อยากได้แสงหรืออยากโดนยิงมานาเวทไม่หลบหรอ
<laughs>
นี่โคตรหา
ไป damage เรามี2คนครับเจ๊กับจิง นะเจ๊เปิด gauge buff ให้จิงก่อนจิงจะกระโดดว้าวแม่งโคตร timing เลยถ้าจิงโดนลงไปตรงนี้กลางวง แม้ว่าจิงจะกระโดดสูงเพราะว่าบัมนั้นวาง double jump แต่แตกหมดแตกหมด
ผมรู้แล้วทำไมโยเนะสู้ผมไม่ได้พี่
ทำไม
โยเนะมันยืนติดตัวแทงใช่ป่ะแล้วก็โดนระเบิดตายไปเลย
อ๋อ
โดนไซออนเลือดกับระเบิดตายไปเลย
เหี้ยจิงพี่อะเสียเวลายิงตรงนี้แล้วมันแบบแม่งดูดเลือดสู้เว้ยตึม
ได้หมดเลย อีกรอบอีกรอบเขาเพิ่งแดงเขาเพิ่งแดง แต่ว่าสองตัวพี่
อุ้ยจันหน้า2ดาว จันหน้ากูเพิ่ง2ดาวเนี่ย
ตัดคิว
Quicksilver พี่เยอะมากเลย <laughs> หลบไข่วะเนี่ย
ไซออนตัวเดียวพี่
โอเคเดี๋ยวช่วยโล ไม่เจอวะเจอแต่บัม
ยอมแพ้ได้ป่ะรอบนี้อยากได้ไซออนสัตว์
What the fuck
อันนี้พูดจริงกันนะเนี่ย
ไม่เจอว่ะฮึบไม่เจอ
ฟ้าเกมกากเอ้ย
Quicksilver พี่1 2 3คนน่ะที่ใส่กัน <laughs> อะไรกันไม่รู้ เยอะไปหมดเลย Quicksilver อ่ะ GG ครับ GG ว้าว อยู่นี้นี่ดิ
นี่แหละ
นี่อยู่นี้ดูดเลือดไม่ทันในสัตว์มาดิ
ที่วิกเตอร์ตีเร็วแล้วดีขึ้นเยอะเลยว่ะเมื่อก่อนมันจอกกว่านี้
มันเลย nerf เคมเทคไง ไอ้มันเลย nerf วิกเตอร์ไง
เออวิกเตอร์ดีขึ้นเยอะเลยไม่ได้ยิงไม่ได้
ตัวอะไรอ่ะเอาค่อยจะ
โจแกะโดนเลย
GG GG
จีจี
GG น้องๆ ID bug ใครสาเอ้ยเลยนะจิง2ดาวทุกเกม
เอาไป
เอ้ยแต่รอบนี้ผมหาจิงเองว่ะค่อนข้างที่จะภูมิใจเล็กน้อยพร้อมในโกเฮล1อันผมครับ
เอ อ
<laughs> ได้ในโกเฮลมาจากไอ้ทหารรับจ้าง5อันหนึ่ง
ตลอดไปมันไม่มีจริง คนเคยพูดที่สุดก็จริง